ได้ ถึงไหม
สั้นอยู่ดีต้องขึ้นไปอีกอะพี่
ต้องขึ้นยอดเลย
คอบนนะ
ไปเถอะ
ด้านโน้นนะต้องมีคนด้านโน้นทำไป ไม่ไม่จับด้านนี้ไหม
ก็ได้ว่าขึ้นบนเลย ขึ้นบนเลย
ขึ้นนู่นนะขอบบนเลยถึงจะได้เพราะมันสั้น
เฮ้ย
ตัวกระจังลื่นเลย
ทำไมอ่ะ
กอยแน่นกอยแน่น
เขาเรียกเทศบาลมา ได้
มันนั่งอยู่นั่นแหละ
เกาะแน่นๆนะเออเกาะแน่นๆเด้อระวังระวังเนอะ
วางกีบัวแล้ววางกีบัวเกี่ยวกีบัวลูกนะ
กีบัวหลุดไปว่า ลงลงลง ตัดขอบบน
ได้ได้ดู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 
เอาแงนแงน
ได้ครับอ่าอ่าอ่าพี่อ่า
ดูแงนแงน
อ่าอ่าครับดูอยู่ครับ
ต้องหายไปหาตองนี้ ต้องไปนู้นแล้ว
ตอง
ต้องมันชำนาญปีน
อาจารย์ทายจ้ะ ไปเดียวเลย เดี๋ยวจ้าอาจารย์นะเดี๋ยวจุดกล้องอยู่จุดกล้องอะไร โอ้
กระจก
ปิดหลายเขา
หลายไม่เอานะ
ลายล่างลายล่าง
ได้อยู่ได้อยู่เออได้
เฮ้ยกลับด้านนะ
ถ้าถ้าเอาด้านเงาออกมานะ
กลับล่าง ถูกแล้วถูกแล้ว ยังไม่ชน ชนไหมลองดึงมาดิเอาชนแล้วชนแล้วชนแล้ว ชนแล้วมัด อ้าวพี่น้องสวัสดีค่ะ เอาเอาพี่น้องจัดการ
ตัวหนังสือมันกลับนะดูนะดูนะ สองตัวหนังสือกลับ
เดี๋ยวยังเออ
นี่เขียนตัวเล็กๆตรงขอบเนี่ยไม่รู้
เดี๋ยวแต่คนพูดเกิดมองไม่เห็น
ต้องห้อยอะพ่อผมผูกแล้วต้องห้อย
น้องถอดถุงเท้าดีกว่าเดี๋ยวลื่นน้องถอดถุงเท้า
มันถึงตรงไหนละ ผ้าถึงตรงไหน
มันก็มีส่วนลื่นนะ ถ้าไม่ถอดมันก็มีส่วนลื่น
น้องถอดถุงเท้าก่อนเดี๋ยวลื่น
เดี๋ยวลื่นไม่คุ้ม
เออ
แล้วลุ้นลุ้นลุ้น มาแล้วข้างหลังผู้ใหญ่มาแล้ว
ไป
แฟนแฟนน่ะสิ ถึงปุ๊บปีนเลยอ่ะ พอถึงเท้าปีน
อ๋อ
ดึงก่อน
เลย
อ๋อ
ค่อยผูกดึงให้ตึงก่อนมันมายังไม่หมด
คน คนคนขับรถ ไปซื้อ <laughs> วันนั้นไม่ได้ไป
อ่ะดึงดึง
ไม่ได้ไป
ไม่คอยมาคอยไม่มาคอยหน้า
อืมตองบอกก็ช้ากว่าพี่
เออ
เอาเอาโบผูกตรงหน้านี่
รถไปเร็วเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันต้องวิ่งออกมาอีกแล้วพี่ ต้องวิ่งออกมาจากบ้านผ่านไอ้อุ้ยมาหลายไอ้นี่ตองไม่บอกก็ช้าน
เมื่อคืนเราเราฝ่าแถวนี้เสร็จหมดแล้ว
แต่ก็บอกว่า
อ่ะเล่าต่อ
จะมานั่งรถมาทีนี้มันมันเราเสียค่ารถไงมันคิดเสียดายกว่าเรา มันเสียดายแทนไอ้เราเราก็อยากเออว่าอันนี้นะ
หนูทางนี้ทางนี้ยาวทางนี้ยาวไม่ต้องดึง
ไปเที่ยว
ใช
ไอ้เนี่ยไป่เออ
หนูไม่ต้องดึง
ทีนี้ว่าเออเรา
เนี่ย
ทางซ้าย
ก็อยาก
ไปไปหมด
ยาว
ไม่ใช่เราก็ว่า
เลยเราได้รู้จักด้วย
เราก็ว่า ถ้าไปเป็นก็ไปก็ได้ทีนี้
ฝาดเสร็จเอาขวดน้ำแล้วก็เอาเนี่ย แขวนไว้ข้างที่มีดอกไม้เหลืองๆวางไว้แล้วด้านข้าง
ไหนตึงยังตึงยังลูก
ที่ไปฟาดเลี่ยมเลี่ยมเสร็จแล้วก็กลับ
เออดี
พอตกกลางคืนเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงโทรศัพท์เลยเข้ามาหาไม่เจอ
อ๋อลืมไว้ตรงนี้เหรอ
โทรศัพท์เออโทรศัพท์แล้วก็ไม่เจอมีไปหาตองตองตองก็ถามเดินกลับมา ตรงที่แก้วยืนด้านซ้ายมือจริงพี่ฝาดเรียกมาแล้วหมามันคงลากไปนอนอยู่ตรงนั้น
<laughs> ดีไม่หายอะ
ผูกหัวบนกับหัวล่างไม่ได้แล้วมันได้
แต่ก็อันเนี้ย
เหรอ
คุม
แต่แต่ไม่เออไม่มีอะไร
อู้ดีนะไม่หาย
จะบอกนะปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง
อันนี้มัน
ดีนะไม่หายนะพี่ต้อยธรรมดาที่
เขาคุมดูแล
ตั้งแต่บ่ายสอง
นี่คนไอ้นี่มากเลยนะ
ได้ข้อเดียว
คนเข้าออกเยอะ
ใช่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอยู่ที่นี่ว่ายังพอมันดึงมามันมันรวมกันนะก็
คนจะเดินน่ะ
เออ
ผ้ามันสั้น
ต้องไม่ใช่ต้องผูกบนผูกล่างสองปุ่มอะมันจะได้ขี้ผ้าลง
อ่านักขี้ปลาหลงไม่ได้
เออต้องผูกปุ่มล่างผูกบน
อ่าเอานี้เอายึด
ถ้าผูกแบบนี้มันรวมกันหมด
เอาอะไรมาตีนะ ต่อ ต่อเอาอะไรให้ต่อกันนะมีเข็มกัดมีอะไรปะไม่มี
ไม่ใช่ผูกบนผูกผูกล่างอะคนละมุมอะเออ
อ่าอ่าอ่าเอาเอาแต่คนละ
เออ
อ่า
ระวังนะระวังนะ
อันเอากายเอากายลูก
เออ
กาย ต้องดึงตรงนู้นให้มันตึง
เออมันจะได้ปิดสองข้อ
ต้องดึงตรงนู้นให้มันตึงก่อน
อ๋อเดี๋ยวมัดใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามัดใหม่
ไม่ใช่อย่ามัดไม้มัดปลายปลายกับปลายมัดกัน
อ่า ได้แล้วใช่ไหมนี้ได้
งงง
อันนี้มัดเลยได้ อ่า มัดล่างกับบนครับ
เอาสองข้อ
เอาสองข้อเมื่อกี้มันมันรวบไง
เออ เออ
มันเลยรวมไป แต่เนี้ย อ่า
ที่นู่นน่ะถูกของถูก
ถูกมากเออ
แต่ว่าถ้าคนว่าถ้าเป็นไอ้นี่เราบวกค่ารถแล้วมันก็ไอ้นั่นก็ถ้าเรา
ครับก็
อืม
ไปซื้อเลยมันก็จะ ไปซื้อเลยอะคุ้ม
พอดีโชคดี เหมือนใครนำไปเจอร้านนี้นะ
มันก็ขึ้นไป ผูกแน่นมันก็ขึ้นไปเหลือเปาะเดียว
ร้านที่ซื้อเนี่ยแบบโอโอเคเลยนี่ได้ซื้อผ้าห่อศพมาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปบริจาคผ้าได้ดิบ
อืมถ้าได้ดิบใช่ไหมโอ้ยเขามาเอาตรงเนี้ยกินกันก็หลายตังค์อยู่นะมาบวกเป็นเมตรนะ
อ้าวก็อาจจะดูพ่อดูกันหน่อยครับ
ใช่
เขาซื้อเป็นไม้จริงๆไปซื้อไม้แถวนั้นนะมันจะถูกเลย
ถูก
อ่ามันยังนั่นอยู่
เนี่ย เลยซื้อเหมาไม้มาเลยถูก
ดีนะ อ่า
เออแล้วได้ห่อไอ้ได้ห่มท่านทั้งปี
อ่าอ่าผมอ่ะ เออ อ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเก่ง